วันนี้พวกเรานะครับก็ตั้งใจจะพาทุกคนไปทำปลาเผากินกันนะครับ อันดับแรกไปตกปลากันครับ แต่ผ่านไปสามชั่วโมงยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยครับ ผมเลยต้องเรียกผู้ช่วยมา นี่เลย สมศักดิ์นะครับ โอ้โหลีลาเยอะเหลือเกินนะ มาดูลีลาการตกปลากันมั่งครับ เอา อีกรอบดิ เอามาสร้างว่าแต่โอ้ย แล้วนางเงือกมาได้ไงวะเนี่ย สุดท้ายก็ไม่ได้ปลาสักตัวครับ พวกเราเลยเปลี่ยนแผนทำไก่อบฟางแทนครับ โชคดีที่มีนี่ซอสเคลือบไก่เกาหลีจากมิสเตอร์เคกิมจิ หลังจากหมักเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้เวลาประชุมเพลิงน้องไก่ครับผม เอา เรียบร้อยเป็นอันเสร็จพิธี ได้เวลาลิ้มรสชาติครับ เอา